ลำโพงคอลัมน์พรีเมียมเสียงดีทรงพลังแถมมีประกันยาวถึง 6 ปีต้องตัวนี้เลยครับ QSC KC12 หลายคนนะครับคงรู้จักกับแบรนด์ QSC และก็ลำโพงที่สร้างชื่อให้เขานะครับก็คือลำโพงรุ่น K Series นั่นเอง K Series เนี่ยขายดีมากนะครับแล้วก็มีจุดเด่นเรื่องความทนทานและก็น้ำเสียงที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ต่อยอดมาจากตัว K Series ตัวนั้นครับชื่อรุ่นว่า KC12 นะครับออกมาเป็นรูปแบบของลำโพงคอลัมน์นั่นเองนะครับเหมาะสำหรับงานหลากหลายประเภทมากๆนะครับผมเพราะตัวนี้ค่อนข้างยืดหยุ่นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีสดนะครับผมเปิดเพลง DJ หรือว่า folk song เนี่ยตัวนี้ก็เอาอยู่เหมือนกัน หรือว่าใครที่ใช้ในงานสัมมนางานพูดเป็นหลักนะครับตัวนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกันนะครับผมลำโพงคอลัมน์ชุดนี้นะครับจะมีส่วนประกอบ 3 ส่วนหลักๆนะครับก็คือเป็นชุดของตัวคอลัมน์ตัวเสาแล้วก็ตัวซับวูเฟอร์นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจุดเด่นเขามีอะไรบ้าง จุดเด่นอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของความทรงพลังนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้กำลังขับมามากถึง 3,000 วัตต์เลยในตู้เล็กๆเนี่ยนะมีแอมป์ในตัวพร้อมเลยนะครับเสียบปลั๊กปุ๊บใช้งานได้เลย และการออกแบบของเขานะครับเป็นลำโพงแบบ 3 ทาง ก็คือมีเสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบสครบในชุดเดียวเลยนะครับผมแต่สิ่งที่แตกต่างออกไปแล้วก็เป็นจุดเด่นสำคัญนะครับของลำโพงรุ่นนี้ก็คือการออกแบบเสียงแหลมนะครับผมเสียงแหลมเขาเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Leaf นะครับหรือว่าเป็น waveguide แบบพิเศษที่ยกออกมาจากลำโพง Liale รุ่นท็อปของเขาเลยนะครับใส่เข้ามาในตัวลำโพงตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงเสียงกลางนะครับที่เป็นเสียงกลางขนาด 4 นิ้วจำนวน 2 ดอกที่เป็น High Excursion Driver ด้วยนะครับก็คือเป็นดอกที่มีช่วงชักสูงครับช่วยให้พลังเสียงเนี่ยมาเต็มมากๆแล้วก็ซับวูเฟอร์นะครับขนาด 12 นิ้วนะครับที่ให้เสียงที่ค่อนข้างดุดันและก็ทรงพลังมากๆด้วยทั้งหมดนี้นะครับทำให้เสียงของตัวนี้ออกมาทรงพลังมากๆโดยเฉพาะเสียงแหลมเนี่ยที่ค่อนข้างใสฟุ้งฟิ้งเป็นประกายแล้วก็มีความดังที่สูงมากๆนะครับสูงมากถึง 132 dB เลยทีเดียวและอย่างที่บอกไปนะครับลำโพงตัวนี้มีความยืดหยุ่นมากๆนะครับรองรับงานได้หลากหลายสเกลด้วยกันนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนมีมิกเซอร์เข้ามาในตัวเลยนะสามารถเสียบไมค์เข้าไปได้ตรงๆใช้งานร่วมกับมิกเซอร์ก็ได้หรือว่าจะต่อบลูทูธก็ได้โดยความพิเศษของบลูทูธตัวนี้นะครับไม่ใช่แค่ว่าต่อแค่ 1 เครื่องหรือว่าต่อแบบ True Wireless Stereo 2 เครื่องนะครับตัวนี้ต่อได้สูงสุดถึง 4 เครื่องเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้งานแอปพลิเคชันแบบ Background Music นะครับหรือว่าจะต้องกระจายลำโพงเพื่อเปิดเพลงผ่านบลูทูธเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับเราสามารถเอาลำโพงไปเสียบปลั๊กไว้ตามจุดต่างๆนะครับแล้วก็เปิดบลูทูธจากโทรศัพท์เครื่องเดียวเข้าไปที่ลำโพง 4 ใบได้พร้อมๆกันเลยถือว่าเจ๋งมากและอีกหนึ่งจุดเด่นที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของวัสดุและความทนทานครับบอกเลยว่าวัสดุของตัวนี้ดีมากๆนะครับตัวเสาเนี่ยทำจากโลหะอย่างดีนะครับตัวตู้คอลัมน์เนี่ยก็เป็นพลาสติกเกรดดีมากๆเนื้อเหนียวมากๆนะครับแล้วก็การออกแบบซับวูเฟอร์เนี่ยบอกเลยว่าถึงจะเป็นตู้ไม้นะแต่ทำพวก surface หรือว่าพื้นผิวออกมาเนี่ยได้ดูพรีเมียมสุดๆเลยนะครับการันตีด้วยการรับประกันนะครับยาวนานมากถึง 6 ปีเลยถือว่าเป็นลำโพงน้อยแบรนด์มากๆนะครับที่จะมีการันตียาวนานขนาดนี้และด้วยความเป็นตู้ลำโพงที่เคลื่อนย้ายง่ายนะครับตัวนี้มีน้ำหนักโดยรวมแค่ประมาณ 27 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นน้ำหนักที่น้อยมากๆเลยเทียบกับขนาดแล้วก็ความดังที่จะได้นะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ 2 รูปแบบนะครับ โดยที่เราสามารถใช้งานในรูปแบบตั้งสูงแบบนี้นะครับ ตัวคอลัมน์เนี่ยก็จะอยู่สูงมากๆเลยประมาณ 2 เมตรกว่าๆนะครับ ตัวผมเนี่ยสูงประมาณ 170 กว่าๆเนาะ การใช้งานแบบนี้นะครับ เหมาะกับงานที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยยืนฟังนะครับผม หรือว่าการตั้ง sub ไว้บนพื้นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเหมาะมากๆเลย แต่ถ้าเกิดเราต้องเอาคอลัมน์เนี่ยไปไว้บนเวทีนะครับ การใช้เสาในลักษณะสูงแบบนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเสียงเนี่ยอาจจะไปทางด้านหลังงานจนเกินไปนะครับ ด้านหน้างานเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เราสามารถที่จะถอดตัวเสาคอลัมน์ออกนะครับ แล้วก็เอาตัวคอลัมน์เนี่ยมาเสียบกับ sub ได้ตรงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการใช้งานแบบที่ sub วางอยู่บนเวที หรือว่าวางอยู่บนโต๊ะ Quick Frame นั่นเอง และลำโพงตัวนี้ยังมีฟังก์ชันเด็ดๆซ่อนอยู่อีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังลำโพงกันดีกว่า และนี่คือด้านหลังของตู้ลำโพงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือมีช่อง Input ให้ทั้งหมด 3 ชุดนะครับผม โดยที่มี in A B C ไล่ไปอย่างนี้นะ in A กับ in B เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเป็นช่องเชื่อมต่อแบบ Combo Jack นะครับผม และสามารถพ่วงสัญญาณออกไปนะครับทางช่อง XLR ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วน Input C เนี่ยจะเป็น Input ที่เอาไว้สำหรับเปิดเพลงเป็นหลักนะครับ อาจจะเปิดด้วยบลูทูธหรือว่าเปิดด้วยสายนะครับ ก็ใช้ Input C เนี่ยเป็นหลักนะครับ และด้านบนของ Input แต่ละ Input นะครับเขาก็จะมีตัว Volume Knob ไว้ให้ control ความดังของแต่ละ Input นั่นเอง บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจอแสดงผลกับ knob ที่เอาไว้ควบคุม DSP นะครับเราสามารถปรับแต่งเสียง ปรับแต่งฟังก์ชันอะไรต่างๆ ผ่านจอตัวนี้ได้เลย ถัดมานะครับก็คือสิ่งที่ถูกใจคนไทยหลาย ๆ คนนะครับก็คือพัดลมนะครับ ตัวเนี้ยบอกเลยว่ามีความทนทานสูง แล้วก็สามารถใช้งานในที่ที่มีอุณหภูมิสูงได้นะครับผมเพราะว่ามีพัดลมระบายอากาศครับเปิดได้ต่อเนื่องยาวนานด้วย ด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่อง Input AC นะครับก็คือเสียบไฟเข้านะครับแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับอยู่ทางด้านข้างของตัว AC Input นั่นเอง แล้วก็ช่องเชื่อมต่อสุดท้ายนะครับก็คือ USB Type C นะครับตัวนี้เนี่ยเอาไว้อัพเฟิร์มแวร์เป็นหลักนะครับผมแต่เราสามารถใช้รู USB Type C ตรงนี้ชาร์จอุปกรณ์อื่นๆได้อย่างเช่นพวกโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตต่างๆนะครับแล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยในส่วนของช่อง Output เล็กน้อยนะครับถ้าเกิดเป็นช่อง Output แรกนะครับก็จะลิงก์จาก in A เนี่ยส่งมา Output นี้โดยตรงเลยนะครับไม่ได้ผ่าน DSP อะไรทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นช่อง Output ที่เป็น Output ของช่อง B เนี่ยเขาจะมีโหมดให้ใช้งานหลายโหมดนะครับผมไม่ว่าจะเลือกเป็นทุกช่องเนี่ยรวมกันออกช่องนี้เลย หรือว่าจะเอาเฉพาะช่อง B อย่างเดียว จะเอาแบบ PDSP หรือว่าผ่าน DSP แล้วนะครับเราสามารถเลือกได้ในจอนี้ ทีนี้ด้วยความยืดหยุ่นอเนกประสงค์นะครับเราสามารถปรับอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับใน DSP หนึ่งในฟังก์ชันเด็ดนะครับที่ช่วยในการใช้งานได้อย่างง่ายเลยก็คือการมี preset เอาไว้ใช้งานนะครับผมโดยที่ช่อง A ช่อง B เนี่ยเราสามารถเสียบไมค์เสียบเครื่องดนตรีอะไรเข้าได้ตรง ๆ นะครับโดยมี preset ให้เลือกเป็น 10 10 แบบเลยนะครับเหมาะกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องนะครับก็คือ Vox นะครับอันนี้ low ก็คือเป็นคนเสียงต่ำแล้วข้างหลังเนี่ย Di เนี่ยก็คือเป็นไมค์แบบ dynamic คือค่อนข้างละเอียดมากๆนะเป็นเสียง Vox High ที่เป็นคอนเดนเซอร์ก็มีนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวก head ไมค์หรือว่าเป็นพวก head worn นะครับไมค์ที่เอาไว้สวมหัวเนี่ยก็มี preset ให้เลือกแยกไปอีกตั้งหากนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวก acoustic guitar เบสไฟฟ้าคีย์บอร์ดหรือว่ากลองครับมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากๆ โดยที่ช่อง Input A กับช่อง Input B เนี่ยก็จะเหมาะกับสัญญาณแต่ละแบบนะครับแต่มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ โดยที่ช่อง Input A นะครับจะรองรับไมค์ที่เป็น dynamic ช่องสัญญาณแบบ Line Level นะครับต่อ mix ได้ หรือว่าจะเป็นเครื่องดนตรีที่มี Impedance สูงนะครับหรือว่า High C เนี่ยสามารถเอาเข้าช่อง A ได้เลย แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับจะต้องเสียบเข้าช่อง B นะครับเพราะว่าช่อง B เนี่ยจะสามารถปล่อยไฟ 48 โวลต์ได้ในตัวเลยนะไม่ต้องใช้มิกเซอร์เลย และด้วยความที่มีมิกเซอร์ในตัวต่อไมค์ได้แบบนี้แล้วนะครับ เขาเลยมี reverb มาให้ในตัวด้วย ซึ่ง reverb เนี่ยเราสามารถปรับปริมาณ reverb ของแต่ละ channel ได้แยกกันนะครับ แล้วก็มี preset ให้เลือกเนี่ย3 preset ด้วยกัน ว่าจะเป็นห้องเล็ก ห้องกลาง ห้องใหญ่นะครับ ก็จะมีลักษณะของเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยที่แตกต่างกันไปนั่นเอง และใครที่ชอบปรับแต่งเสียงของตู้ลำโพงเองนะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันการปรับแต่งเสียงหลายแบบมากนะครับ เริ่มจากอย่างแรกก็คือ Sub Level นะครับ Sub Level เนี่ยก็คือความดังของตัว sub นั่นเอง เราสามารถปรับได้ว่าจะให้ sub เนี่ยมีลักษณะของความลึก มีลักษณะของเสียงที่เป็นแบบไหนนะครับผม อย่างเนี้ยเวลาที่เราเข้ามาในฟังก์ชันที่เอาไว้ปรับเสียงของ sub นะครับ ก็จะมี Deep Boost Balance นะครับผม Deep เนี่ยคือ sub แบบลึกๆเลย Boost เนี่ยก็คือ sub ที่มีความดังเพิ่มขึ้นมานะครับ Balance เนี่ยก็คือ sub ติด limit เมื่อไหร่กลางแหลมติด limit พร้อมกันเลยนะครับ อันนี้เอาไว้ optimize ความดังสูงสุดนั่นเองนะครับ รวมถึงเราสามารถปรับเลเวลของ sub เนี่ยแยกเป็น dB ได้เลยนะครับ-3 -4 -5 -6 เนี่ยอยากจะได้เลเวลของ sub เท่าไหร่ก็แล้วแต่เลย หรือว่าจะปิด sub ไปเลยก็ได้นะครับผมเอาไว้ใช้กับ sub ข้างนอกก็ได้เหมือนกัน ฟังก์ชันปรับแต่งเสียงอย่างที่2นะครับก็คือ contour นะครับ contour ก็คือการยก low ยก high นะครับการปรับแต่งเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้เขาก็จะมีให้เลือก4โหมดครับก็คือเป็นโหมด default นะครับก็คือแฟลตๆเลยนะครับ dance นะครับยก low ยก high นิดหน่อยนะครับ Live เนี่ยก็ชูเรื่องของเสียงร้องที่พุ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ Cinema ก็คือ boost เบสให้แบบมีความเป็นโรงหนังให้มีความเป็นกระหึ่มมากขึ้นนั่นเอง ฟังก์ชันปรับแต่งเสียงอย่างที่3นะครับก็คือเรื่องของ EQ นั่นเอง ซึ่ง EQ ตัวนี้มีให้ทั้งหมด 4 band นะครับ 4 band parametric เลยนะครับ สามารถปรับเลือกความถี่ ปรับเลือกค่า Q bandwidth กว้างแคบได้นะครับ รวมถึงมี low shelf high shelf ให้ใช้ด้วยนะครับ รวมทั้งหมดใน 4 band นี้นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะ EQ ย่านไหน ซึ่งถูกใจมือ sound แน่นอนนะครับ เวลาที่เอาไปติดตั้งในร้าน หรือว่าเอาไปใช้ในสถานที่ที่เป็น indoor เนี่ยต้องมีการ EQ เพื่อชดเชยอะไรบางอย่างอยู่แล้วนะครับ apply เข้าไปในตู้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีใครมายุ่งล็อกตู้ได้ด้วยนะครับ หลังจากปรับแต่งเสียงเรียบร้อยแล้ว และตู้ใบนี้นะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องพึ่ง DSP ภายนอกเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีทั้ง EQ แล้วก็ delay ในตัวด้วย โดยที่เราสามารถ delay ตู้ใบนี้สูงสุดได้ถึง 200 millisec นะครับ หรือถ้าเกิดคิดเป็นเมตรเนี่ยประมาณ 68 เมตรเลยนะครับสำหรับการเอาตู้นี้ไปทำเป็นตู้ delay ตู้โปรยนะครับ เราสามารถหน่วงเวลาตู้ใบนี้ ให้เสียงเนี่ยมาพร้อมกับลำโพงใบหลักได้อย่างง่ายเลย และฟังก์ชันบลูทูธที่ปรับแต่งได้อย่างละเอียดนะครับผม โดยทั่วไปเนี่ยบลูทูธเราก็จะปรับแต่งได้แค่เข้าโหมด pairing นะครับผมอาจจะปรับ TWS ได้นะครับ แต่ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือเราสามารถเลือกโหมดบลูทูธให้เป็นบลูทูธเครื่องเดียวนะครับผมต่อเข้าไปเลยเลือกเป็นสัญญาณเสียงแบบ mono ได้ sub mono ได้นะครับ หรือว่าจะต่อแบบเป็น True Wireless Stereo นะครับเอาลำโพง 2 เครื่องนะครับเปิดเพลงจากเครื่องเดียวก็ได้ หรือว่าจะต่อเป็นแบบ multi out นะครับผมก็คือใช้ลำโพง 4 ใบกับเครื่องเปิดเพลงแค่เครื่องเดียวเนี่ยตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่มาตั้งฟังก์ชันได้ในบลูทูธข้างหลังเครื่องนี้เลย และอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็เป็นปัญหาสำหรับหลาย ๆ คนนะครับ ก็คือเวลาที่มีเครื่องนึงมาต่อบลูทูธกับตู้ลำโพงเราแล้วเนี่ยเราจะต้องไปปลดในตัวโทรศัพท์หรือว่าเครื่องเปิดเพลงใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยเราสามารถกด reset แล้วก็ disconnect ตัวบลูทูธจากทางตู้ลำโพงได้เลย แล้วก็ช่อง Output B ที่ผมบอกไปนะครับว่ามันตั้งได้หลาย ๆ โหมดเนี่ยเราสามารถเข้ามาเซตได้ในนี้นะครับ จะเห็นว่า Assign Output เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น A B C อาจจะรวมเสียงจาก Input A B C Bluetooth เนี่ยออกมาทาง out ที่เราต้องการ หรือว่าจะเอาแค่ Input A B C อย่างเดียว หรือว่าจะเอา B True ออกมาไม่ผ่าน DSP นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ใช้ต่อ sub ข้างนอกมี delay ออกมาทางช่อง Output ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ รวมถึงเลเวลของ Output นะครับที่เราสามารถปรับได้ทางตู้นี้เลย แล้วก็ทีเด็ด2อย่างสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเรื่องของ scene แล้วก็เรื่องของ Sub Only Mode นะครับผม scene ก็คือการบันทึกการตั้งค่านะครับเวลาที่เราปรับแต่งเสียงของตู้ลำโพงนี้จนถูกใจแล้วนะครับเราสามารถบันทึกการตั้งค่าของเรานะครับเข้าไปที่ตู้ลำโพงนี้ได้เลย เวลาที่เราจะเรียกใช้การตั้งค่านั้นก็แค่มากด recall ตรงนี้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Sub Only Mode นะครับก็คือการใช้งานตู้ลำโพงใบนี้แค่ sub อย่างเดียวนะครับผมสำหรับใครที่มีตู้ลำโพงใบอื่นๆนะครับอยากจะได้ sub เพิ่มนะครับเราเอาตู้ลำโพงตัวนี้ไปถอดกลางแหลมทิ้งก็กลายเป็นซับวูเฟอร์เปล่าๆได้เลย และประเด็นสำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของเสียงลำโพงนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของลำโพงชุดนี้กันเลย
For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you. I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through, through it all.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับลำโพงชุดนี้บอกเลยว่าเสียงแหลมเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับมีความฟรุ้งฟริ้งเป็นประกายและก็รายละเอียดที่ดีมากๆเลย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเสียงแหลมเนี่ยยกเทคโนโลยีมาจากลำโพง Liale ซึ่งเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงของ QSC เขาเลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจลำโพงชุดนี้นะครับสามารถทักมาที่เพจ AT ของเราได้เลยนะครับทางเรายินดีให้คำปรึกษาพร้อมให้คำแนะนำกับทุกๆท่านเลยสำหรับวันนี้ AT ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
AT prosound ร้านเครื่องเสียงชื่อดัง สินค้าครบครันทุกแบรนด์ดังต้องมี ลำโพง มิกเซอร์ ไมโครโฟน คุณภาพเสียงดีราคาโดนใจ AT prosound